พี่น้องสบายดีดุงป้านาอาเบิร์ทุกคนสบายดีเอฟซีของสาวลาหน่อยเนาะบอกว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศกันยังดีต้อนรับขาสูทรง youtube ของสาวลาหน่อยอีกแล้วทุกคนเลยโดยมาพบมาพอกับสาวลาหน่อยในเมื่อนี้เนาะทุกคนสาวลาหน่อยกับพายเอฟซีทุกคนเนาะ,ะเดินทางมาหาทางน้องอุเพิ่นทุกคนเลยซึ่งสาวลาหน่อยก็เคยมาแล้วเธอหนึ่งเนาะโดยเธอนี้ก็สิเป็นเธอที่ทงทุกคนเลย คือทางน้องอุเพิ่นก็เคยเปิดใจเนาะทุกคนเนาะอ่าหลายๆคนกัอยากหูเนาะว่าทางน้องนะ่ะมีคนโอคนล่มแล้วหรือยังเนาะทุกคนเมื่อน,นี้สาระน้อยมีโอกาสก็เลยอ่าสิบแบะมาเยี่ยมยามถามไทยเพิ่นหรือว่ามาถามมาเพิ่นได้คนโอคนล่มแล้วหรือยังเนาะทุกคนคือทางน้องเพิ่นก็เคยอ่า บอกมาแล้วว่าคันวาเจอคนที่จริงใจเนาะเพื่อนกพ็พเพอมที่แบบว่าจริงใจกับเนาทุกคนแล้วทั้งน้องเองนี่กพ็พเพอมสั่งครอบครัวแต่ในอาเวลาที่สั่งครอบครัวนี่เนาะก็ต้องศึกษาเบื่องใจกันประมาณอ่าสี่หาเดือนหรือว่าหาหกเดือนทุกคนเลยก็อยู่ในรักนี้เนาะ เพื่อว่าศึกษาเบืองใจกันทุกคนเลยก็อยากให้นมหนุ่มเข้านี่ใจหยินเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าสิทักเขามามือหนึ่งสองมือและใส่คําว่าที่หักหรือแฟนเนาะหรือว่าอยากคบหากันเลยมันก็ควรขางเป็นไปบ่ไรเนาะทุกคนเพราะว่าคนเข้าคนเข้านี่เนาะโบหูหน้าตาก,กันหรือว่าโบหูที่ใส่ใจโคกันเนาะการดมมือหนึ่งสองมือมันก็ใส่คำว่าแฟนบนะ่ไรทุกคนเลยอย่างน้อยเนาะทางนอกเพื่อนกัน อยากให้ได้ประมาณเดือนหรือสองเดือนจังค่อยใส่คําว่าแฟนเนาะทุกคนเนาะโดยกระฝากถึงนุ่มๆเนาะที่วายสีขามาโอบมาล้มววาสั้นซะก็อยากให้ใจเย็นเด้อทุกคนเด้ออย,ยา่าเพาอ่าใจหอนเนะาะเพราะว่า เฮากะอยู่ไกลกันว่าจะนจะก็ต้องอยังหูที่ใส่ใจโคกันเนาะทุกคนว่าเออคนนี้เป็นอะไรสิค่ะในอนาคตเฮาสิเพิ่งพาอาศัยไร่บ่เนาะทุกคนเนาะโดยคนอื่นก็ขอฝากเอฟซีทุกคนเนะาะฝากคนไหลคดแท์กดติดตามสาวละหน่อยเด้อทุกคนเด้อกามีโฆษณาก็อย่าลืมเบ่งให้สาวละหน่อยเด้อทุกคนเพราะว่ารายได้ของสาวละหน่อยจากการเบ่งโฆษณาเนานะทุกคนเนาะโดยะมื้อนี้สาวละหน่อยก็เดินทางมากับบ่าวสิลัดกับสาวนกเลยทุกคนเด้อก็โอเคเนาะทางสาวละหน่อยกับอ่ะ ทีมงานเทาสีขาบไปหาทังน้องอุิ่นเลยทุกคนเด้บายดีสบายดีมาพบ่งพ่อกันในหอดสเนาะน้องอุนหนึ่งจํช่อได้อยู่คนอ่าเป็นยังไดแม่มือนได้ไปทางไดอยู่บ่่ะว่าไปโรงเรียนเป็นอย่างโรองเรียนก็เขาโรองเรียนบ่บิ่งลานเนี่ยงนว่าเขาโรงเรียนเถอะนะแล้เข้าโองเรียนบ่นอคือว่าเป็นไห๋ว่าไปเบิ่ง ไปส่งเพื่นที่บ้านได้ไรกะเพื่นหลานหน่อยสองคนเนี่ก็เข้าไปสอนอืมเลยเลยเอ้อเป็นยังไงที่ได้เปิดใจเมื่อนั้นเนี่ยมีคนทักเข้ามาหาอยู่บ่ากะมีอยู่เนาะสองสามคนคนสลายเจ้าทักมาทางไหนทางไทยทางไทยวะแต่ข่าวเล่าหนีมีอยู่บ้า่าวมีนะมีแต่ทางไทยเนาะเป็นยังไงคุยกับเพื่อน บางคนก็บว้าวผชายเสร็จมานกเสร็จมาแต่ตอนนี้ต็มไปก็บกบร,รสิสัท<ม>เสร็จมาหย่บหยามตามใจจีซื้อในก็เงียบไปยังบ่มีแบบว่าสีขาวมาคุยแบบจริงจังเนาะคันว่านนมขาวมากคุยแบบจริงจังทั้งเจ้าออกับสีพ่อมาจริงจังก็เพิ่นอยู่บ่เพิ่นจริง,รงจังเนาะล้วก็พร้อมจริงจริงจังต,ต่างโดยคือใจมากกใจกลับเนาะ ว่าเช่นทุกคนเลยมื่อน,นี้่เอาดานคือเก่าบ่ได้ไปนะแมนใชน้อ,อะโดยโดยมาเมื่อนี้กินข้าวกินน้ำได้น้องละแมนกินข้าวกินน้ำแล้วแต่ยังได้กินเนาะกับควมพัมนงะโดยโดยคือมามื่อนี้กัยิ้มเยีมแจ่มใสงามขึ้นกว่าเก่าทุกคนลเลยฮ่าด,ด่อฮเาาาฮ่าฮ่า ก็คืออ่าทักเขามาล้มหนินะได้บนองละ่ะตอบแซทท่านอยู่บ่อืบ่มีเนาะอะไรก็คือแบบมีดับสองสามคนในเฟซอืมดับสองสามคนโอ้คือว่าไล่ส่องมาถ่ายอยู่แมนบ่แมนทุกมือนี่น <จะ S 1> ก็ยัง,อ,ยงอ่ายูทูบเบอร์ได้ได้คนก็นยังมาอยู่บนองละ่ะก็วันมาแล้วเนาะอืม,อม,อม,อมแต่หากเมื่อนี่ที่เอ่ยมาเยี่ยมยามเนาะแมน มาเยี่ยมยามทมไทยเพิ่นทุกคนในเวะมาก็เลยะเห็นน่องเพิ่นเอารานเนาะเวะมาเยี่ยมยามมาทมานี่แหละว่าเพิ่นนะมีคนโอกคนรมเล้วหรือยังก็คือยังเนาะ <Man. S 1> นี่แต่ว่าคนคุยผ่นานๆน่แต่ยังม่ทันได้คนจริงใจเนาะอ,อ,อืมอืมอืมคนว่าทางนมเฮานี่เพิ่นชัดเจนมากเนะเาะทางน่องกับพอมที่จะจะชัดเจนกับเพิ่่น อืมโดยโดยจะเป็นกำลังใจให้เนาะเพราะว่าในรายข้นนมเฮากับเพิ่นยานสาวลาวคิดตัวเพิ่นวะเพราะว่าช่วงนี้เนาะสนกมันมีกระแสารเนาะโดยแม่หนี่งชื่อเฮากับพากันมาครับอ่าสนกและกับบาวศิรัตเนาะทีมงานเฮาคือเก้าทุกคนเลยคือช่วงนี้มันเกิดกระแสมากที่ว่าสาวลาวในตัวหนุ่มไทยทั้งนองมีความคิดเห็นอย่างไรน้องล่ะ ก,งงก,ก็ก็่าไงคือกสิลมกัน่ารกับโบฝ่าวแบบจริงจังเนะาะเพราะว่าก็ต้องลงก่อนสองสามเดือนเน,นาะพวแบบ่าให้จริงจังเลยแบบลงก่อนแตสองสามเดือนเลยให้จริงจังให้เอ,อิญแบบเป็นแฟนเป็นนั่นเลยมันก็เป็นไปบนะ่ได้เนาะมันยังบ่นบางคนก็หลุมในย่าอาวหลุดเนาะแมนเนาะมันก็อาจจะเป็นไปบนะ่ได้น,นดยนะนนย,นะยังไม่ทะเลาะกันเพราะว่าทางเราก็คือการถามอะไ้ลม้มเราก็ต้องได้ลมุมจนหด สองสามเดือนเนาะแม่โดยแต่สองมื่นสามมือนี่คือจะเปลนไปไม่ได้เือดแต่พอคอยจริงจังเลยพอคอยอันอันกบเป็นแพนจริงจังกันได้แล้วเพ่าว่าคุยได้สองสามมื่นโดย <c oughs> คือนมบางคนเนาะทักมาลมมือสองมืออ่าอ,อยากใส่คำว่าแฟนเนาะ <c oughs> แต่พอเฮาบอตกลงก็หาว่าเฮา,านี่ขี้ตัวขีต้ต <c oughs> ุ่มว่าเปิดใจมากยังเปิดใจเก็รออกนะ็คืออยากให้เข้าใจเนาะ เพราะว่าทางเฮานี่กับบ่หูจักเนาะหน้าตาดีใส่ใจโคก็ยังบ่ทันหูจักเอ่อสีควีนละม,มือสองมือใส่คำมาแฟนมันกะคุนขางเป็นไปบเพระาะน้องละแมนมีแต่ว่าเดือนเนื่องทรงเดือนสามเดือนกัจังหวะกันอีกทีเนะาะแมนทรงเดือนนี่กัยังไหวหมนแล้วเนาะโดยคือชั้นใหญ่นะเพิ่นสิเป็นอ่าประมาณรุ่นสี่ห้าชิบลเลยเฟินใจห่วนดเดยคำว่าแมนคำว่ <laughs> าใจห่วนก็ต้องยังหายเวลาทางอ่าผู้สาวเนาะ ทางน้องหรือว่าทางาสา,าวเลายๆคนให้หหตัดสินใจบอแมนว่าคุยมือสองมือนีอ่อใส่คำว่า,มมาแฟนพอห้องหตกลงมาเขียนให้เนาะม,มันก็เสียคนนข่างเป็นไปบ่ได้ทุกคนเลยก็ให้เวลาทางาสาวสตรเท่านัน้คือออกมาเปิดใจนี่น้องนี่คือนอ้องยังยืนยันคำเดิมบอกว่าพร้อมสั่งครอบครัว สมมติว่าเจอคนทีอาจริงใจคือเก่าเนาะยืงยืนยันคำเดิมแม่โดยโดยบุคิดแบบสีปเปลี่ยนจักหน,น่อยนะบ่เน้นหนักกับคำว่าเนาะนหลาๆคนกันตัวนี้มันก็เกิดกระแสลามาเนาะดดนได้ต่างๆาอะไรทุกคนเลย พี่น้องได้มีแบบเอฟซีโปรไถโทรมาแบบเบาใช่ไหมบอะบ่มีเนาะส่วนแรกสิแบบเขาแซ็มาเนาะแต่แบบก็แบบเอิ้นที่ของที่หักเซีนะแต่วหแมบบ่มักธนาการกับแบบคุยกันในซ้ำเหมือนเสนยนาเอิ้นที่ของที่หักมันก็ไวโพทีนะก็เลยตัดออกอืมที่คำว่าอ่าเอิ้นที่หักนี่หนึ่งมากนะบางคนกับแบบอ่าจริงจังซองมากกับเอินดอก มีนกนะมีนองกันมาเีนป็น่ปนเลยเอื้นที่หักไปมมันเมนเพราะว่าเป็นสล่าโทรมาตลอดนะจ๊ะก็พอเพ่แล้ววันบบา่างเนาะเบา่างอันีเดียวค่อยหับทีล่างได้บ่แต่แบบพยายามโทรมาเนาะแต่นอก็ไม่ ใช่มเมือนนะยังก็จุกจิกจุกจิกเหมืนเนาะโดยไม่เหมืนใน <c oughs> ตั้งจุกจิก <c oughs> นะกเขาก็แบบองคลอมสักหน่อยโดยตรงลายเดียวมันจิตตำเหมือนแหงเนาว่าจังดะคือทางน้องบอกว่าบอกว่างเผื่อแกยังทัวมานำนำเม,มือนอืมอืมอืม,อมคือเผื่อบอกเข้าใจเนาะว่าเฮานี่ต้องเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานเฮาบ่ได้มานั่งกินนอนกินเนาะน้องล่ะเพิ่นก็คิดว่าเฮาเปิดใจไปนี่เพื่อเพิ่นคนเดียวนะ บอไปยูโทยำเลยก็ได้คนตกไมอินเวนงานไทยนั่นบอกโทรมากว่าอายุประมาณได้ผู้ที่โทรมาก็คือซีเมนห้าสิบส่สิบไปาสิสิบเนาะโ้าเ่าลกัยังโบเขาใจยเอไโบคนยันไม่ได้รละวนี่หละตัวอันทีโทรมานน้ำเละสีบัวได้เลยโ้เขาลันใช้เขียนให้น้ำคานมาจังนะ โดยคนที่อยากได้เขาต้องเอาให้คนมาคุยกันคนที่เขาอยากคือน้องกับบ่มักเนาะแบบนี้เนาะแม่นบอกเลยลอยชนลอยบ่มีคือมักกันจริงจริกนะโดยอ่าหน่อยอยากให้น้องฝากถึงคนที่สิข่าวมาใหม่แบบว่าเรื่องเวลาเนี่ยนะรูปแบบใดเนาะเวลาการคุยกันใช่เวลบเปิดเวลากลางคืนใช่ะก็ว่างเนาะเวลากลางคืนนี่ว่างโดยน้งเวียนนี่ชิบค่อยว่างกันได้เนาะ โดยหรือเอาลานเอาไฮเอาหนาเลยเนาะไม่เโดยโดยกันคือทางน้องบอกว่าโบว่างกับเออวางสายก้อนเนาะไม่เก็คือโบว่างก็คือโบว่างอะลีเลยอืมโดยโดยคืออ่าทางเฟินก็อ่ะสิบอกเข้าใจหรือแนวใดเมื่อนี้น้องอยู่เพื่อนกับไปน้องหลับมาเ่ยอันแน่ไอ่เอื้อยตะลานอืออือ เพือแม่ของน้องหล่าเนี่นเป็นอาจารย์สอนบ่ก่็และแม่ก็เป็นสาวให้สาวนาเนาะแต่เอื้อยเนาะเป็นอาจารย์โอ้เออเอ้ยพี่อนน้องหล่าเอาดาเนี่ยนะคือดูของเอื้อยแม่เออโดยโดยเป็นไปยังดีที่ว่าทางน้องนี่เอาให้เนาะเพราะว่าปกติสาวโสดเป็นสิแบบว่ามีองไรล่ะบ่ค่อยมาเอาลูกเอาหลานสิฮะนะ ไปดินไปเที่ยวไปดินไปหัวน้ำโมน้ำคูแต่ทางนอกนี่ทุกมือนี่อยู่เฮือนเอาดานมนมัมกไปดินไปเที่ยวนะเออโดยโดย,โดยปีใหม่ได้เช่นนังละปีใหม่กับเพื่อนเนาะอยู่เพื่อ<ใ>นรันที่สามเ,<อ>เ<อ>าม็ดก็ไม่ได้ไปเขาเล่าน้ำโมบอกพี่จะ <c oughs> ข่าวประมนะ <c oughs> ข่าวประมมันนะเลยทุกคนเลยสามเอ็ดนะคนอื่นไปข่าวดาวทางน้องเ็นข่าวประมงกันว่ะคือคิดว่าปีใหม่เลยอัน หมู่ช่นไปดินไปเที่ยวแบบนี้ค่ะนะบมีบมีเนาะหมู่อ่ะคือเขาบวคุมคือกันหมู่กโดยบคิดอยากไปในโบนั่งละนาวบไปบบไปยุดไปก็คือยังโบเคยไปดินไปเที่ยวกลา,<อ>างคืนไปบางบง ไปเหมนไงไปเลาะไปเที่ยวผ้าลานไปไปโดยอ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างงานงานบุญงานศิลในบ้านเ่าเนาะ<ม>นอ่ากสิผ้าลานเนี่ยไปย่างดินไปย่างเลาะแ,<ม>แต่ว่าออกไปนอกบ้านแบบว่าไปดินกลางคืนี่ังบ่เคยย่งบ่เคย,ย,อ,เคยอือ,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 อโดยก็คือในความคิดของน้องหล่าเลยเคยอยากไปอยู่บนอหล่าแบบคิดอยากไปอยู่บ,บ<อ>่ไปผับไปบาร์แบบนี้ไ่อยากไป,ไปอ่าอเออเอ เป็นแนใดฮู้อ่าบ่มักหรือว่าไปแล้วย่านแบบเฮาบ่ปลอดภัยคือบ่มักแล้วก็บ่อยากไปเนาะคืออือคือมาเลยบ่มักเลยเนาะแม่นโดยโดยก่อนข้างหายากเนาะบางคนก็อย่าไปเนาะโดยโดยคือหมู่แบบว่าศูนย์ไปเปิ้นฮู้เปิตาหรือไปเฮ็ดงานพุนนั่นแหละโดย โอ้ม oh, e, ื cake. ้อน <tiế> <ım Laser> ี like uh, uh, uh. <ım> ้บาสิดัดไปซคือบ่ได้ยินเสียงมื้อนี้มื้อนี้แหบคอจังได๋หลายเออแหบคอจังหน่อยมื้อนี้ทุกคนเด้โดยโดยหลายแห้งดิกะนันเปลี่ยนแปลงหลายจังได๋นาะจันาวว่ั่นนบ่โดยเออก็คือน้องเอาอายุเท่าใดก็นงละนุ่มๆนี่อืม25 50ปาา50ออโดย่ว่า ว่าหันเด้สีคุยแบบในฐานะไอหักหรือว่าคนหูจักอาอหักกนะันเลยเนาะอืออืเอากระชีถามเพื่อความชัดเจนเลยเนะาะเพราะว่ามี FC เอฟซีเผิ่ได้รลายคนเผิ่นว่าให้แบบถามแบบว่าชัดเจนเลยคันว่าอายุห่าสิบปลายขึ้นไปแล้วสีคุยในฐานะใดอยากล้มในฐานะไอหักเนาะหรือว่าหักแพงกันไวแทนคนที่น้องสีเหลือกมาเป็นแฟนเป็นครูหักก็คือหาสิบลงมาเนาะอ ໂດอแล้วครอบครัวหลายโดยຮดยກฮาก่อนเฮาสิเอามาเฮาก็ต้องเบิ่ง่อนนาะวาเพิ่นเฮ็ดวียกเดงานอยู่นบ้านเฮาได้บ่เนาะแนเพราะว่าเฮ็ดงานอยู่บ้านหายเนาะโดย นอยางเจนอามาได้ให้ไนาบ่ได้มันแกอย่างง่ายนอนลงะแวดว่ายโดยเหนาเห็นหนาแต่ละปีแล้วเนาะจังนอเพื่นวันย่านทางน้องผานาิเส้อเ็เฮาะเากมนมาชินเดลาเปเนาะเห็นน้าก็ได้เข่ากินได้เห็ดนากันเห็ดนาเป็นเรื่องเด้ยน้องกันทามาเฮาตังจเ็ดนะโมยเปเห็ดปนีเห็ดดข้าเา สร้งเอ็ดแบบทันน้ำทันพ้นกับมันอยู่ในทิศปลายหรือช่องทิศเนาะมาทาไม่ได้คุไลน์กับประมาณเกือบเกือบเดินแมนมันยังยืนยันคำเดิมเอาหาสิบลงมาเนาะอือโดยๆชัดเจนเด้อทุกคนเด้อเผื่อบางคนกันว่าหกสิบแล้วก็ขอลมในฐานะไอหักเนาะหรือว่าคนมูอจักหรือว่าถึงขันพอหักอันยังได้เนาะโดยโดย ก็คืออยากได้หาซื้ลงมาเด้อทุกคนเด้อปีใหม่ได้ของคันนั่งยิบวะบ่ได้เนาะบ่ได้เหคือกันกับเอ้อไรกับบ่ได้เลยน้องหล่อบ่สนุกแห้งไม่ได้จากดีเลยบ่เออจากกับบ่ได้บ่สนุกแม่ไม่ได้อืมโดยโดยได้มี่ใครได้พูดเยอะฉันเนาะนอนกลางคืนก็เงียบยังบ่ครได้ยังข้ามบ่อยพรอือใครก็ได้คือกันเนาะนะวยพรสบายดีปีใหม่ไม่ใช่ไหมได้ เล่อาแล้วจะแบเบกันหรอใครก็มีได้โดยทิ้งท้ายนี้นะให้น้องหลาเพิ่นฝากตื่นนิดนึงโดยจะเข้ามาโอลูมหานะโดยเพื่อว่าเอฟซีคนใหม่เข้ามาดยแล้วเพิ่อนอาโบหับหูเด้ก็อยากให้น้องหลานเนี่ฝากถึงคนที่สีเข้ามาโอมาล้มน้ำน้องหลาน่าต้องมีอาดี้ใส่แบบไรบุคลิกก็คือแบบก่อใจเฮาเนาะว่าเฮานวา เอาคาเวียก oh, ็คือต้องคาเวียอะหลีเนาะก็คือว่าก็สิลมก็ต้องอันข้ใจวางนี h. H, ้โดยสไลด์ก็สิบ่วางปานใดโดยกอยากให้มาจุจิจุกิกเนาะยหรือว่าจโจมเฮาเนาะแว่าเออเฮาบ่ว่างแบบนี้หั่นน่ะเก็โอเคเนาะมื้อนี้เนาะ ทางเอื่อยก็ได้มารุกวนเวลาของน้องนี่โดนบ่สมควรแกให้น้องนี่ไปพักพ่อนเรือไปเอาลานตอน,อน้องน้องหล่ะโดยไ้พ่อกันในคลิปหนาเนาะเผื่อมีอ่าเผื่อเอื่อยผ่านมาแหละสิเวมาดิ่นํ้ำไม้โด,ย,ดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอการขมาสบายดีด